พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 8 เรื่องการลบตามแนวตั้งและการลบตามแนวนอน สาระสำคัญการหาผลลบของจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 สามารถเขียนแสดงการหาผลลบตามแนวนอนและตามแนวตั้งได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เข้าใจวิธีการลบตามแนวตั้งและการลบตามแนวนอน 2. แสดงวิธีการหาผลลบตามแนวตั้งและแนวนอนได้ 3. ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 4. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 140 การลบตามแนวตั้งมีด้วยกัน 3 วิธีดังนี้ วิธีที่ 1 การหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจาย วิธีที่ 2 การหาผลลบโดยใช้ตารางหลัก วิธีที่ 3 การหาผลลบโดยใช้วิธีลัด เด็กๆมาเรียนรู้การหาผลลบโดยใช้วิธีลัดกันนะคะ จากโจทย์ 18 ลบ 12 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาหาผลลบโดยวิธีลัดกันนะคะ ตัวตั้ง 18 ตัวลบ 12 นำเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ มาลบกันเขียนผลลบ 6 ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ มาดูที่หลัก 10 นำเลขโดดในหลัก 10 มาลบกัน ผลลบเท่ากับ 0 ดังนั้น 18 ลบ 12 เท่ากับ 6 จากโจทย์ 14 ลบ 11 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาผลลบโดยวิธีลัดกันนะคะ เขียน 14 เป็นตัวตั้ง ลบ 11 จากนั้นนำเลขโดดในหลักหน่วยมาลบกันนะคะ 4 ลบ 1 นำผลลบ 3 เขียนในหลักหน่วย จากนั้นนำเลขโดดในหลัก 10 มาลบกัน 1 ลบ 1 ผลลบเท่ากับ 0 ดังนั้น 14 ลบ 11 เท่ากับ 3 เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์ 19 ลบ 12 เท่ากับเท่าไหร่ เขียนตัวตั้ง 19 ลบ ตัวลบ 12 จากนั้นนะคะนำเลขโดดในหลักหน่วยมาลบกัน 9 ลบ 2 เขียนผลลบ 7 ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะนำเลขโดดในหลัก 10 มาลบกัน 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 ดังนั้น 19 ลบ 12 เท่ากับ 7 มาฝึกทำข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์ 18 ลบ 14 เท่ากับเท่าไหร่ เขียน 18 เป็นตัวตั้ง ลบ 14 เป็นตัวลบ และนำเลขโดดในหลักหน่วยมาลบกันนะคะ 8 ลบ 4 เขียนผลลบ 4 ในหลักหน่วย ต่อไปในหลัก 10 นะคะ นำเลขโดดในหลัก 10 มาลบกัน 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 ดังนั้นข้อนี้ 18 ลบ 14 เท่ากับ 4 มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์ 19 ลบ 16 เท่ากับเท่าไหร่ เขียน 19 เป็นตัวตั้ง ลบ 16 เป็นตัวลบ นำเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ มาลบกัน 9 ลบ 6 เขียนผลลบ 3 ในหลักหน่วย ต่อไปมา ที่ หลัก 10 นะคะ นำเลขโดดในหลัก 10 มาลบกัน 1 ลบ 1 นะคะ เท่ากับ 0 ดังนั้น 19 ลบ 16 เท่ากับ 3 มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การหาผลลบโดยใช้วิธีลัดจะนำเลขโดดในแต่ละหลักมาลบกันโดยเริ่มจากหลักหน่วยเสมอ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 112 ถึง 113 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายภาพภาระงานส่งให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ รายละเอียดการให้คะแนนมีดังนี้ 1 คะแนนการเข้าเรียน 2 คะแนนการส่งภาระงาน 3 คะแนนความถูกต้องของคำตอบ 4 คะแนนลายมือ ประกอบไปด้วยการเขียนตัวอักษร การเขียนตัวเลขไทย ตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆมาตรวจสอบความถูกต้องในแบบฝึกหัดหน้า 110 ถึง 111 กันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ หากมีข้อใดผิดเด็กๆแก้ไขนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ